มื้อแลงกับโกนหัวซ้ำพวกนี้บัดนี้ มื้ออื่น ถึงวันที่รอคอยแล้วเนาะคำแพง <laughs> หาลางคนคอยอดบ่ไหวเมื่อ <laughs> บ่ได้ง่ายเด้ การบวชเป็นของทำได้ยากอยู่เด้ ถึงซ้ำเฮาให้ทองคำขอบวชเอาเองพร้อม <laughs> บ่แม่นเมามากกับเข้าออกมาหาลางคนหูเมื่อว่าเอ้ากูคือใส่ชุดนี้ก็มีเด้ <laughs> เฮาต้อง รายละเอียด พระวินัยบ่แม่นของน้อยดอกว่าเล็กๆน้อยๆบ่มีเล็กน้อยจักอย่าง ล้วนแล้วแต่เป็นของของค่าทั้งเบิดน่ะเวลาเฮาภาวนามันบ่สงบ มันมีแนวก่อกวนอยู่ในหั่น ในการกินอาหารนี่ก็คือกัน หลวงตาสี บ่แม่นให้แหนเด้ข้าวโพด <laughs> บ่ได้ให้แหนข้าวโพดเด้อ ยินบ่ล่ะแหนข้าวโพดแหนในบักม่วง หรือว่าแหนตีนไก่จังซี่แหน ซีนแห้ง <laughs> ดึงฉีกจังซี่ก็บ่ให้เฮ็ดเด้ เออล้วนแล้วจะเป็นอาบัติเบิด หลวงตาสีหลวงตาหมานหลวงตาเทพ พระผู้เฒ่า แต่ว่าเขาเจ้าฮู้อยู่ดอกมีแต่ผู้เป็นตาหักอยู่ ข้อยหังบ่หักดอก <laughs> อยากให้ระวังบ่ทุกอย่างแต่ว่าทั้งทั้งเบิดนั่นแหละบ่ว่าสิต่อหน้าผู้คนหรือลับหลังก็สร้างเฮาต้องเพียรระวังในตัวเองเบิดนั่นแหละ การเหี่ยวจังซี่ให้นั่งเหี่ยวเอาในที่ลับในที่บัง บ่แม่นยืนแม่นในห้องน้ำก็สร้างเด้นั่งคือเก่าเด้ บ่แม่นไปยืนเด้อาบน้ำก็ไปปาหำอาบน้ำเด้เออมันทอกันเด้กับคนธรรมดานั่นเบิ่งดีๆเด้อ <laughs> เออมันหลายโพดอันแนวบ่ฮู้จักนี่พวกนั้นคนบ่เห็นกูดอกว่ะเออมันอีหยังสันเห็นเจ้าของอยู่หั่น เอออย่าลืมเด้อเทวดาเขามาฟ้องเด้ <laughs> นั่นแหละเฮาต้องระมัดระวังเบิดทุกอย่างในตัวเองเป็นการสำ สำรวมระวังหรือสังวรในปาฏิโมกข์ทั้งเบิดนั่นแหละ ว่าคนบ่เห็นดอกก็ยืนเหี่ยวโจกๆบ่แม่นเด้ <laughs> แต่ที่ยืนเหี่ยวยกขาขึ้นข้างนึง ก็ใช่ว่าล่ะเฮ็ดเฮ็ดยกขาขึ้นข้างแลงแงขึ้นมาเอียงขาจักหน่อยนำ เด้อ แต่ที่ยืนนั่นน่ะ <laughs> เออ การการกิน ฉันน้ำจังซี่นั่งฉันเอา นั่งฉันเอา <coughs> แล้วก็เกี่ยวกับระมัดระวังทางด้านอาหารพวกนมจังซี่เฮาเข้าใจว่ามันเป็นน้ำมันบ่ผิดมันบ่แม่นเด้ ผิดพวกนมนมถั่วเหลืองนมอิหยังก็แล้วแต่เถอะ เออที่เพิ่นอนุญาตให้เกี่ยวกับน้ำปานะจังซี่ก็มีอยู่ดอกเกี่ยวกับน้ำอัฐบาล ปานะแปลว่ายาไส้ ปานะเนี่ย แปลว่ายาใส่มันอนุญาตไว้แต่ว่าต้องคั่นมันเป็นน้ำพวกหมักลำไยหมักม่วง หมักหมักลำไยหมักม่วงหมักลิ้นจี่จังซี่อัฐบาลอัฐแปลว่าแปด ปาละแปลว่าน้ำยาไส้ก็แม่น น้ำทำทำให้เป็นน้ำแล้ว คำว่าปาละก็ดี ทำให้เป็นน้ำพวกนั้นหมักม่วงหมักลิ้นจี่ หมักลำไยหมาก หยังล่ะหมักสมอหมัก หมักขามป้อมไปพวกนี้ ขามป้อม จื่อบ่ได้ <laughs> ตะกี้หมากไม้มันบ่มีหลายดอกหมากไม้มันบ่มีหลาย มันเลยอัฐบาล แปดอย่างนั่นแหละ แล้วก็บ่ได้ให้ขบกัด ใช้ฟันฉีกบ่ให้ขบกัดแบบนั้นเด้ เออคือเฮากินบักม่วงจังซี่กัดตวดตวดเอาโลดแหนแหนในจังซี่ เออตีนไก่จังซี่บ่แม่นเอามาฉีกเด้ สดน้ำเพิ่นก็บ่มีเสียงดังเด้ทั้งของจวดโจก็มีเด้ ดังรบก็มีเอื้อมอีกอ้วกอากออกก็มีเด้มันต้องระวังเบิดทุกอันทุกแนวเด้บ่แม่นธรรมดาเด้ ระวังเบิดนั่นแหละ <coughs> เฮาไปทางใดก็พยายามใส่ผ้าคลุมไหล่ไปนำ เพิ่นบ่ให้เปิดไหล่ พยายามเอาผู้อื่นที่เปิดก็สร้างเขา เขาบ่จักหยังก็สร้างเขาหรือเขาสิจักก็สร้างเขา ผ้าใส่ผ้าคลุมไหล่ เพิ่นไปเปิดไหล่ทั้งสองก็ว่าไปเฮาระมัดระวังในตัวเองเบิดทุกอย่างแหละ ถ้าเฮาเฝ้าระมัดระวัง ในตัวเอง เออ จิตใจของเฮามันก็บ่ออกข้างนอก บ่ออกไปสั่งคนนั้นไปฮักคนนี้อยากได้นั่นอยากได้นี่ มันก็เป็นการ สำรวมระวังหรือสังวรในปาฏิโมกข์พอแห้งแล้วนั่นก็เป็นศีลอย่างหนึ่งของเธอพอแห้งแล้ว เออ เวลากินน้ำจังซี่ก็นั่งกินอยู่หม้องใดก็สร้างน้ำเพิ่นอนุญาตตลอดอยู่ดอกน้ำแต่ว่าบ่แม่นว่า แลคตาซอยนี่เป็นน้ำเด้มันเป็น อาหารเด้ นั่นแหละเฮาจังว่าเฮาระวังที่สุดแม้แต่ปรมัตถ์ละเม็ดอิหยังเฮาบ่ได้ให้มีเข้ามาดอก เศร้าเลิกมันตำกันกินดีๆนี่แหละบงเป้งบงเป้งคักๆนี่แหละ มันเห็นมาพอแห้งแล้วหลายๆอย่างเฮาไว้ถิ่มเครียดเฮาซ้ำ เออ เออเครียดก็สร้างแล้วกูด่าแม่งคือกันแหละแล้วต้องมีเถระจากพรรษาเด้เดี๋ยวนี้ เฮารักษาสิ่งที่ใหญ่กว่านั้นยิ่งใหญ่กว่านั้นเด้ คำว่ายิ่งใหญ่นี่คือพระศาสดาคือพระวินัยเด้ ที่มันใหญ่ที่มันกว้างขวางออกทั่วโลก นะ นี่คือเฮารักษาตัวนี้ต่างหาก บุคคลที่บ่ทันมีศรัทธาก็เกิดศรัทธาได้ ในความสำรวมระวังในความแม้ว่ากิเลสสิเต็มหัวอยู่ก็สร้างมันดอกอันนั้นเอาไว้ในระดับหนึ่งเป็นของหยาบอยู่ก็ตาม เออคือพันพระอิหยังล่ะพระพระสันตกาย สันตะกับสันติก็คือผู้มีกายอันสงบนั่นแหละ พระสันตกายผู้มีกายอันสงบนั่งสงบเสงี่ยมเรียบร้อยกิริยามารยาทเป็นงาม ย่างไปก็ ดุจดังว่าช้างเดิน ย่างคล้องผ้าบิณฑบาตการนั่งจังซี่บ่ติงเที่ยงที่ลี่อยู่นะ คนก็เข้าใจว่าเป็นอรหันต์ <laughs> เขามาทำความเคารพหลายๆอย่างนั่นแหละเออ เวลาเขาถามธรรมะจังซี่เพิ่นก็บ่ปากเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้บรรลุ เออหรือว่าเพิ่นจดจำบ่ทันได้มากเพิ่นก็เป็นนิ่งๆนะแล้วเอิ้นว่าสันตกายเป็นฉายาเพิ่น <coughs> บัดเวลาพุทธเจ้ามาแสดงธรรมว่าสันตกายได้ยินเขาเล่าลือว่าเธอบรรลุอรหันต์เป็นผู้ถึงที่สุดแห่งพรหมจรรย์แล้วเออในหัวใจของเพิ่นวาบเข้าทันทีเลย เออ อรรถธรรมตัวหนึ่งก็บ่กล้าแสดงให้เขาฟังนั่นกิเลสยังเต็มหัวผมอยู่ เออแต่ว่าเพิ่นก็บ่ด่าเด้เพิ่นบอกว่าเออ <coughs> การสำรวมระวังโดยภายนอกก็เกิดทำให้บุคคลผู้ยังไม่มีศรัทธาให้เกิดศรัทธาได้เพิ่นสิน้อมเข้ามา เอาธรรมมาแท้ๆนั่นแหละ ทั้งว่าให้พวกเฮาระวังการเดินบิณฑบาตเฮาก็ก้มลงเออเฮาบ่เห็นหน้าซ้ำเด้หันคนใส่บาตรเออนอกจากว่าเฮาสิข้ามถนนหรือว่าได้ยินเสียงอันเป็นน่าจะเกิดอันตรายจะเฮาก็แงกเบิ่งอยู่เสียงรถมาเร็วๆเกินไป เสียงรถเร็ว เออเสียงอิหยังคือเขาสิ ทะเลาะเถียงสิตีกันฆ่ากันสิมาทั้งเฮาบ่เฮาก็เตรียมตัวป้องกันตัวตัว <laughs> เอออันนี้แงกเบิ่งอยู่แต่ว่าโดยปกติแล้วเฮาก็ย่างก้มๆเหลียวเบิ่งปลายจมูกตัวเอง เออมันอยู่ในว่าเดียวเท่านั้นแหละแต่มันยังไกลเกินอยู่ในว่าเดียว ในในใน รอบรัศมีของวงการเห็นคือตาเฮาเนี่ยเห็นอยู่ในประมาณนั้น ประมาณว่าเดียว หรือสองศอกคืบนี่แหละ ออกไปนี่ประมาณนี้ เวลาเขาใส่บาตรเสียก็เบิ่งแต่ในบาตรเท่านั้นล่ะเออเบิ่งแต่ในบาตรเฮา เขาสิเอาหยังมาเบาหยังมาก็เบิ่งในบาตรนั่นแหละ เออบ่ได้พะโวเพเวเด้เห็นบ่ที่เฮาเห็นน่ะโดยทั่วไป เบิดหน้าขึ้นนึงฟ้านั่นเบิดหาพ่อหาแม่มึงบ่ เออสุดอิหยังก็สกปรกเห็นบ่มันเป็นตานั่น มันมันมันเป็นตานับถืออยู่บ่มันมันเป็นตานั่นอยู่ เออเสื้ออันผ้าสบงจีวรอิหยังก็สกปรกพาดไหล่พาดหัวไปเตเสะตาสะไป มันหมายถึงการทำลายพระวินัยหรือทำลายพระศาสดามันเป็นวงกว้าง เออมันเป็นวงกว้าง ผู้ใดไม่เห็นแล้วมันก็ บ่สะอาดตานะ <laughs> บ่สะอาดตาเลี้ยวพุ่นเลี้ยวพี่แงกพุ่นแงกพี่เว้าหัว ไปนำผู้นั้นผู้นี้ เออนั่นแหละหลายอย่างอยู่ดอก นี่แหละเฮาจังเอามาเทียบเบิ่งว่า เออมันเป็นตาเคารพอยู่นี่บอกผู้รักษาพระธรรมของพระพุทธเจ้า แต่พระวินัยก็บ่ทันได้ได้อยู่สิเอาพระธรรมมาจากไสเนี่ย เบิ่งคิดเบิ่งดีๆเด้อ พระวินัยก็บ่ทันได้ได้บ่ทันรู้จักบ่สำรวมบ่สังวรบ่ระวังในกายวาจาจิต ของตัวของเองแล้วพระธรรมสิเอามาจากไสแต่ตัวซ้ำนี่ก็ยังบ่รู้จักหยังอยู่ไหม ตายล่ะบางพวกกันบ่จักได้อันใดเป็นนมอันใดเป็นน้ำย่างกินไปนำทางเลยนี่ธรรมดาหรือแลกตาซ้อยนั่นแหละย่างกินไปเลยนำทาง ดีดูจวกจวกโกโก้อีกเด้ จังว่าพวกเฮานั่นน่ะ เฮาก็บ่ได้เฮ็ดเพื่อว่าให้ดึงให้ผู้ใดมาสัตเคารพนับถือหรือศรัทธาดอกตัวในตัวเฮาดอก แต่ว่าในตัวเฮาดอก ศรัทธาในศาสนาหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าอันเป็นหนทางเดินที่ควรเดินตาม ให้เบิ่งพระวินัยกับพระศาสดาคืออันเดียวกัน บุคคลผู้ควรกระทำตามด้วยคำว่าศาสดาก็ดี ศาสนาหรือศาสะจังซี่คำว่าศาสะนี่แปลว่าหนทางเดินดามาจากอัตตาบุคคลผู้ควรเดินตามศาสดา นั่นแหละศาสนาจึงเป็นหนทางการประพฤติเดินตาม โดยกายวาจาใจอันศาสนาพุทธก็เลยเอิ้นว่านี่ เดินตามโดยกายวาจาใจคือการทำตามด้วยความเคารพนับถือ อย่างผู้รู้อันนั้นผู้รู้ต้องบ่เบียดเบียนทำลายทำลายผู้ใดเสียชีวิตและทรัพย์สินนะ ตลอดทั้งคนและสัตว์นั่นแหละอันนี้ ในในระดับของภิกษุสงฆ์เฮา ในชาวบ้านชาวบ้านก็อย่าไปทำลายกันคือคนเท่านั้นแหละ อย่างอื่นก็เป็นธรรมดาไปซะก่อน แบบชาวบ้านชาวบ้าน <coughs> จังว่าบอกเฮาบอกกันไว้หลายๆอย่าง บ่แม่นว่าเฮาสิมาแกล้งเอาเฉพาะว่าต่อหน้าคนเด้ทำท่าสำรวมระวังเฉพาะต่อหน้าคนเด้ นั่นเห็นบ่ใจมันมันมีเล่ห์เหลี่ยมมันมีมารยามันตัวเจ้าของ เออ บ่ว่าต่อหน้าและลับหลังเฮ็ดคือเก่านั่นแหละ เฮ็ดอยู่คือเก่านั่นแหละยามนั่งเงียวก็นั่งเงียวเข้าห้องน้ำก็ใส่ผ้าอาบนะใส่ผ้าอาบ เอา มันทอกันเด้คิดเบิ่งดีๆเด้อเออ ทอกันเลยเออปลาหำมันโตนอยู่คือกันนั่นแหละ เออคือกันเลยกับคนเนาะ โอ้ย บ่มีไผเห็นกูดอกบ่มีทางว่าบ่มีไผเห็นกู เออจะฝันว่าเขาสิบ่เห็นมันนึงมี นั่นแหละนั่งเหี่ยวกับนั่งแม่นในห้องน้ำก็ต้องนั่ง บ่แม่นว่าบ่มีไผเห็นกูดอกคือเก่ากันบ่แบบนั้นนะ เวลาไปหันมานี่ก็ใส่ผ้าคลุมไหล่เอาก็ป้องกันเหลือบยุงร้อนและหนาวหรือว่าพัดปัดวี่หยังก็ว่าไปตัว คือไม้เฒ่าเพิ่นอนุญาตจังซี่บ่ได้เรียกได้ว่าเฒ่าหรือบ่เฒ่าเพิ่นก็อนุญาตทั้งเบิดเพิ่นอนุญาตเฮ็ดหยังเอาไม้เฒ่าเออเอาไว้ป้องกันอันตราย เวลางูเข้ามาก็ให้เคลียร์ออก ขี้เข็บไม่งอดเคลียร์ออก เออหรือว่าเอาเคลียร์นั่นเคลียร์นี่เคลียร์ทาง เออบ่แม่นว่าทำเอ้ยสาวบ่เฒ่าก็ใส่เฮ็ดหยังก็บ่แม่นแนวนั้น เพิ่นให้ถือไปนำเวลาเดินป่า จังซี่ หลายๆอย่างเฮาควรศึกษาเด้ศึกษาตัวเองเด้ศึกษาพระวินัยนี่ก็ดีบ่แม่นศึกษาผู้อื่นเด้นั่นน่ะ ศึกษาความคิดเจ้าของคักๆเด้น่ะ เวลาเฮาศึกษาอ่านไปอ่านไปโอ้กูก็คิดแบบนี้แม่นของเพิ่นตัวเนี่ยมันก็สำรวมระวังเข้ามาในตัวเองตัว พระวินัยกับเจ้าของมันเป็นอันนึงเดียวกันแล้วมันก็สบายตัว สมาธิมันสิไปยากอิหยังถ้าพระวินัยมันบริสุทธิ์แล้วศีลบริสุทธิ์ดีแล้วนั่น เออ มันมันตั้งมั่นบ่แห้งเด้ส่ำนะ มีแต่รอคอย มีแต่ถ้าเบิ่งว่าเวลากระทบกระทั่งกับสิ่งนั้นสิ่งนี้เฮาสิ ดึงปั๊บเข้ามาอยู่ในความ สงบบ่หั่นนั่นแหละบ่คิดปรุงแต่งในความพอใจและบ่พอใจบ่หั่น จังว่าหลายๆอย่างก็ดอกมันเว้าบ่เบิดดอกมันหลาย สามพันห้าร้อย พุ่นละ ในในครับว่านั่นก็เป็นศีลอย่างหนึ่งของเธอน่ะนะ เออ ที่จริงถ้าพูดเรื่องเรื่องศีลน่ะมันสิบข้อนั่นแหละพระก็เลยแต่ว่านั่นเป็นข้อควรระวัง เออในหนึ่งร้อยห้าสิบมั่งในสองร้อยยี่สิบเจ็ดมั่ง แต่ถ้าเฮาสินับอีหลีแล้วนะ ลองนับเบิ่งได้ สาม สามพันสองร้อยห้าสิบนี่แหละประมาณนี้แหละ มันบ่ได้น้อยเด้ จังว่าอย่า อย่าพึ่งอัน ล่วงอย่างหลายๆอย่าง จังเฮาเห็นครูบาอาจารย์เฮ็ดก็อย่าพึ่งอยากเฮ็ดคือเพิ่นถอ เออ ผมก็บ่ได้เฮ็ดเกินอิหยังที่เวอร์ปานนั้นดอกเนาะ เออ นั่นแหละ เลียนแบบจากว่าอย่าพึ่งอย่าเลียนแบบอย่าพึ่งมักย่อง อย่าพึ่งอวดอ้างภาษาธรรมจำมันคนละเรื่องกันเด้ ความจริงกับความจำมันคนละอย่างกัน แต่ว่าพวกเฮาสำรวมระวังในตัวเองฉะนั้นเฮาจึงให้ศึกษา ศึกษาพระวินัย เป็นอันดับต้นแรกศึกษาไปเถอะมันก็มีร่วมๆกันอยู่ในหันอยู่แล้วอยู่ในวิสุทธิมรรคนั่นแหละคือร่วมเบิดแล้วล่ะ ศีลนิเทศว่าด้วยเหตุด้วยนัยยะด้วย บอกสอนแนวทาง เรื่องของศีลเป็นแบบนี้ สมาธินิเทศ บอกสอนแนวทางของความให้เกิดจิตตั้งมั่นในความสงบปัญญานิเทศจังซี่บอกแนวทางให้ เพื่อให้เห็นความจริงโดยอริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาทอนิจจังทุกขังอนัตตาในความปล่อยในความว่างนี่ก็ว่าไป ครบแล้วละอยู่ในหันก็ดีแต่ในความละเอียดเฮาก็ศึกษาเพิ่มเติมเข้าไป มันบ่เป็นตาอ่านเด้มันเป็นตาเบื่อตาเบื่อมันบ่มั่นเด้ มันบ่มั่นบ่ม่วนบ่ได้มีฤทธิ์เดชบ่ได้เหาะเหินในอากาศบ่ได้สู้กับพญานาคเด้ เออบ่ได้สู้กับยักษ์กับหยังบ่ได้มีหยังเด้เออแต่ว่านั่นแหละคือของดี นั่นแหละดีก็ดีกับตนนั่นแหละว่ามันดีกับผู้อื่นดอก เออให้รักษาตน นั่นแหละจึงบอกว่าภิกษุนักบวชทั้งหลายให้รักษาพระวินัยแล้วพระวินัยสิมารักษาตัวเฮาเองดอก เออถ้าขึ้นว่าตัวนี้มันบริสุทธิ์แล้วไปทางใดก็สร้างเทพเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลาย ย่อมเคารพนอบน้อมสรรเสริญ ย่อมมีการปกป้องเป็นธรรมดา ถ้าศีลบริสุทธิ์ในใจแล้วมันบ่ได้ ร่วมยอดของมันเองก็คือว่าไม่ทำลายเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ เออเบิดทั้งสิ่งที่บ่เห็นนั่นแหละ คือจังพระเพิ่นเวลาเพิ่นจาริกะหรือธุดงค์ไปตามป่าเดินป่าจังซี่ ในหัวใจของเพิ่นบ่ได้คิดว่าสิไปทำลายเบียดเบียนไผเด้ บ่ได้ไปหาเอาสมบัติพัสถานที่อยู่น้ำถ้ำน้ำผา เออที่หมู่เทพเทวดารักษาไว้หรือหยังก็แล้วแต่ จังซี่มันบ่มี แล้วบัดนี้พวกหมู่อินทร์พรหมยมยักษ์ทั้งหลาย นาครุฑทั้งหลาย เขาก็หุ่มใส่เขาก็ปกปักรักษาเฮาเองโดยบ่ต้องมีฤทธิ์มีเดชหยังดอก เออ ศีลเป็นที่หอมทวนลม เออกระจัดกระจายออกได้ทุกทิศเลยจังซี่นะ เฮ็ดไปไปทางใดก็ได้รับความนิยมชมชอบบ่ว่ามนุษย์บ่ว่าเทวดา บ่ว่าสัตว์อื่นๆเป็นสัตว์ทิพย์จังซี่ก็มีอยู่ แม้นว่าพวกมิจฉาทิฏฐิเทวดามิจฉาสิสิกระทำการเทวดาเทเทวดาสัมมาก็มากล่าวเตือนเอาไว้อย่าเฮ็ดเนี่ยมันมี มีอยู่ดอก เออคือยักษ์นั่นแหละมันสิไปตีหัวพระสารีบุตรจังซี่เออ ยักษ์อีกตนหนึ่งสิเป็นหมู่พวกกันเป็นสัมมาอยู่โอ้ยอย่าไป รังแกเบียดเบียนท่านแหมนะอย่าเฮ็ดจังซั่นจังเพราะว่ามานะทิฏฐิมันหลายฟาดลงตีแต่ว่าฟาดลงกับแผ่นดินสูบลงเลยแหละว่าบักฮานั่นก็เลย มันก็อยู่ในนรกแหละเดี๋ยวนี้ เอออยู่ในนรก ยักษ์ที่ตีหัวพระสารีบุตรถึงก็ดี เนี่ยหลายๆอย่างเวลาเพิ่นเดินป่าจังซี่เพิ่นก็มีท่าทำความผูกมิตร กับพวกหมู่ตระกูลพญางูทั้งสี่นะคือสวดวิรูปักเขมั่งเออเดินป่าไปจังซี่บางที่เพิ่นก็นึกระลึกนึกถึงบทสวดอันนี้บทกรณีนั่นแหละ เออพุทธเจ้าก็บอกสวดสามเวลาเด้อจังซี่เออนั่นเป็นอย่างต่ำความหมายเพิ่นนั่น เช้ากลางวันเย็นเด้อจังซี่เป็นอย่างต่ำซื่อดอกเพิ่นก็บอกหมู่ภิกษุสามสิบรูปที่ไป จำพรรษาในป่าก็ว่าไป บ่บ่มีการเบียดเบียนเด้คำสอนพระเจ้าบ่มีเลยเด้ บ่มีคาถากันผีก็บ่มี เออปราบบ่มีในลักษณะว่าปราบป้องกันฆ่าทำลายบ่มีเด้ มีแต่ผูกมิตร ศึกษาเบิ่งดีๆโลดมีแต่ผูกมิตรเบิดไล่มาแต่บทยานี่บทกรณีไล่เข้าไปวิรูปเกมื้อนี้ เออผูกมิตรเบิด นี่แหละถึงว่าถ้าเฮาสำรวมระวังในศีลตัวเดียวนี่ไม่ทำลายเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ เออแต่ก็โลกทิพย์ต่างๆคือกันนะบริสุทธิ์ล่ะใจนะใจมันบริสุทธิ์ล่ะ เออนั่นแหละ ไปทางใดก็แคล้วคลาดปลอดภัยแหละจากเบิดทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ มันก็เป็นสื่อว่าจิตตั้งมั่นในตัวนี้สมาธิมันก็มีอยู่ในนี่คือกัน ว่าเฮาใคร่ครวญระวังกับของเองนะ การหลายๆอย่าง แล้วแต่มันสิคิดได้ เออ บ่แม่นคิดได้ดอกว่าห่างเทื่อตั้งใจคิดมันก็คิดบ่ออกแล้วแต่มันสิเว้าซะไป <laughs> แล้วแต่มันสิเว้าขึ้นมาซะ มันผุดอันใดขึ้นมาก็เอานั่นแหละ เว้าไปตามมันนั่นแหละ มันนี่คือมันมันคือธรรม เอาตามนั้น เนาะพอละ